มีแสงพระอาทิตย์ออกมาลำไรลำไรนะครับเนาะก็โอเคแล้วได้ละครับผมช่วงนี้บรรยากาศนะครับ ให้เบิ่งครับผม เยี่ยมชมเป็นกำบรรยากาศนะครับ ให้เบิ่งครับผม เยี่ยมชมเป็นกำกล้วยสุกกล้วยสุก กล้วยก็สุกแล้วล่ะครับผม เอาว่าเป็นหยังครับผมนี่ลำไย ครับเนาะมาทางนี้ก็จะทุเรียนนะครับเนาะแฟนกล้องให้เบิ่งอย่างเต็มที่นะครับเนาะปราบหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุเรียนเล็กตัวนี้ก็ยังไม่ถึง2 ปีดีนะครับมันก็ได้ซ้ำนี้ครับผม นะครับเนาะอ่ะอย่างนี้ นะครับเนาะอย่างนี้ครับผมโอ้กล้วยสุก กับการดูแลตัวนี้นะครับเนาะขอบคุณหลายครับผมสำหรับการรับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กัน ครับผม ขอขอบคุณนะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอฟ้าเปิดนะครับเนาะฟ้าเปิดก็คือเห็นแสงแดดนะครับเนาะเห็นแสงแดดแล้วนะครับมื้อนี้หลังจากฝนตกมาเป็น เวลาโดดนะครับเนาะอันนี้ก็บดีปันไดนะครับเนาะหลังจาก ฟ้าปิดมาโดดนะครับเนาะทุเรียนก็อาจจะ เหลืองหน่อยๆนึงนะครับเนาะนี่เขตอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับได้ทุเรียนสวนเบิ่งสวนทุเรียนนะครับเนาะก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยนะครับเนาะก็มาเบิ่งซื่อๆนะครับเนาะแต่งกิ่งก็บ่ทันได้แต่งกิ่งครับผมก็ เป็นลักษณะนี้แหละครับผมก็ กล้วยสุกกล้วยสุก กล้วยก็สุกแล้วล่ะครับผม เอาว่าเป็นหยังครับผมนี่ลำไย ครับเนาะมาทางนี้ก็จะทุเรียนนะครับเนาะแฟนกล้องให้เบิ่งอย่างเต็มที่นะครับเนาะปราบหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุเรียนเล็กตัวนี้ก็ยังไม่ถึง2 ปีดีนะครับมันก็ได้ซ้ำนี้ครับผม ได้สังเคราะห์แสงนะครับเนาะใบเพิ่นก็ จะได้สะสมอาหารครับปรุงอาหารได้นะครับเนาะในการดูแลสวนทุเรียนนะครับเนาะ มาเบิ่งกันนะครับเนาะ ก็บรรยากาศ ก็ดูดีครับผมก็โอเคครับผมแฮนกล้องมาทางนี้ครับบ่ได้เข้าสวนมาเป็นเวลา 4-5 วันในสวนทุเรียนครับผม อำเภอนายูงของเฮานี่แหละครับผมบ่ใกล้บ่ไกลนะครับเนาะ ครับผมแต่งกิ่งก่อนโอเคครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับโอเคครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับแรงใจนะครับเนาะ กล้วยนี่ไฟสิมาเอาเนาะ มาเอาด้วยครับเด้อ ครับผมมีเวลา ครับเนาะเอาบรรยากาศในสวนทุเรียนมาฝากครับผม เป็นจังไดเนาะ ครับผม จบไปเพียงซ้ำนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมเนาะครับเนาะ เมื่อนี้เห็นแสงแดดนะครับเนาะก็รู้สึกจะเป็น สวนทุเรียนนะครับเนาะนี่แหละครับผม ทุเรียนก็ได้ กะบ่ฟ้าเปิดนะครับเนาะฟ้าเปิดก็คือเห็นแสงแดดนะครับเนาะเห็นแสงแดดแล้วนะครับมื้อนี้หลังจากฝนตกมาเป็น เวลาโดดนะครับเนาะอันนี้ก็ จบไปเพียงซ้ำนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมเนาะครับเนาะ มื้อนี้เห็นแสงแดดนะครับเนาะก็รู้สึกจะบรรยากาศนะครับ ให้เบิ่งครับผม เยี่ยมชมเป็นกำโอเคอยู่ครับผม ครับผมดูแลไปเนาะครับเนาะกับสวนทุเรียนวันนี้อยู่ในสวนทุเรียน กับบรรยากาศ โอเคอยู่ครับผม ใช่ธรรมดาเด้อครับเด้อนี่ก็เป็น สวนทุเรียนนะครับเนาะนี่แหละครับผม ทุเรียนก็ได้ กะบอ โอเคอยู่ครับผม ครับผมดูแลไปเนาะครับเนาะกับสวนทุเรียนวันนี้อยู่ในสวนทุเรียน กับบรรยากาศ มีแสงพระอาทิตย์ออกมาลำไรลำไรนะครับเนาะก็โอเคแล้วได้ละครับผมช่วงนี้เนาะ ก็บรรยากาศ ก็ดูดีครับผมก็โอเคครับผมแฮนกล้องมาทางนี้ครับบ่ได้เข้าสวนมาเป็นเวลา 4-5 วันบรรยากาศนะครับ ให้เบิ่งครับผม เยี่ยมชมเป็นกำเด้อครับเด้อหลังจากนี้ครับหลังจาก ฟ้าเปิดมารอบนี้ก็จะแต่งกิ่งนะครับนะ ต้นมันก็ ตีตาดีได้แล้วครับผมมันก็นะในสวนทุเรียนครับผม อำเภอนายูงของเฮานี่แหละครับผมบ่ใกล้บ่ไก่นะครับเนาะ ครับผมแต่งกิ่งก่อนทุเรียนนะครับเนาะแปลนกล้องให้เบิ่งอย่างเต็มที่นะครับเนาะปราบหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุเรียนเล็กตัวนี้ก็ยังไม่ถึง2 ปีดีนะครับมันก็ได้ซ้ำนี้ครับผม ทุเรียนนะครับเนาะแปลนกล้องให้เบิ่งอย่างเต็มที่นะครับเนาะปราบหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุเรียนเล็กตัวนี้ก็ยังไม่ถึง2 ปีดีนะครับมันก็ได้ซ้ำนี้ครับผม ก็บ่ดีปานใดนะครับเนาะหลังจาก ฟ้าปิดมาโดนนะครับเนาะทุเรียนก็อาจจะ เหลืองแน่หน่อยนึงนะครับเนาะนี่เขตอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับได้ทุเรียนสวนเบิ่งสวนทุเรียนนะครับเนาะก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยนะครับเนาะก็มาเบิ่งซื่อๆนะครับเนาะแต่งกิ่งก็บ่ทันได้แต่งกิ่งครับผมก็ เป็นลักษณะนี้แหละครับผมก็จบไปเพียงซ้ำนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมเนาะครับเนาะ มื้อนี้เห็นแสงแดดนะครับเนาะก็รู้สึกจะเนาะ ก็บรรยากาศ ก็ดูดีครับผมก็โอเคครับผมแฮนกล้องมาทางนี้ครับบ่ได้เข้าสวนมาเป็นเวลา 4-5 วันเบิ่งสวนทุเรียนนะครับเนาะก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยนะครับเนาะก็มาเบิ่งซื่อๆนะครับเนาะแต่งกิ่งก็บ่ทันได้แต่งกิ่งครับผมก็ เป็นลักษณะนี้แหละครับผมก็ ขาหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เหลือแต่ใส่ปุ๋ยดูแล กล้วยสุกกล้วยสุก กล้วยก็สุกแล้วล่ะครับผม เอาว่าเป็นหยังครับผมนี่ลำไย ครับเนาะมาทางนี้ก็จะแรงใจนะครับเนาะ กล้วยนี่ไปสิมาเอาเนาะ มาเอาด้วยครับเด้อ ครับผมมีเวลา โอเคอยู่ครับผม ใช้ธรรมดาเด้อครับเด้อนี่ทุเรียนนะครับเนาะแฟนกล้องให้เบิ่งอย่างเต็มที่นะครับเนาะปราบหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุเรียนเล็กตัวนี้ก็ยังไม่ถึง2 ปีดี นะครับมันก็ได้ซ้ำนี้ครับผม เบิ่งสวนทุเรียนนะครับเนาะก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยนะครับเนาะก็มาเบิ่งซื่อๆนะครับเนาะแต่งกิ่งก็บ่ทันได้แต่งกิ่งครับผมก็ เป็นลักษณะนี้แหละครับผมก็เนาะในสวนทุเรียนครับผม อำเภอนายูงของเฮานี่แหละครับผมบ่ใกล้บ่ไกลนะครับเนาะ ครับผมแต่งกิ่งก่อน ฆ่าหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเหลือตั้งแต่ใส่ปุ๋ยดูแลเบิ่งสวนทุเรียนนะครับเนาะก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยนะครับเนาะก็มาเบิ่งซื่อๆนะครับเนาะแต่งกิ่งก็บ่ทันได้แต่งกิ่งครับผมก็ เป็นลักษณะนี้แหละครับผมก็เด้อครับเด้อหลังจากนี้ครับหลังจาก ฟ้าเปิดมารอบนี้ก็จะแต่งกิ่งนะครับเนาะ ต้นมันก็ตีตาดีได้แล้วครับผมมันก็ บ่ดีปานใดนะครับเนาะหลังจาก ฟ้าปิดมาโดนนะครับเนาะทุเรียนก็อาจจะ เหลืองหน่อยๆนึงนะครับเนาะนี่เขตอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อทุเรียนสวนอะไรนะครับต้องกลัวจะได้ ตำหนิจะได้นะครับเนาะ ตรงนี้บ่กล้าฉีดยาฆ่าหญ้าครับผมก็เลย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเด้อครับเด้อหลังจากนี้ครับหลังจาก ฟ้าเปิดมารอบนี้ก็จะแต่งกิ่งนะครับเนาะ ต้นมันก็ตีตาดีได้แล้วครับผมมันก็มังแรงใจนะครับเนาะ กล้วยนี่ไผสิมาเอาเนาะ มาเอาด้วยครับเด้อ ครับผมมีเวลา กล้วยสุกกล้วยสุก กล้วยก็สุกแล้วล่ะครับผม เอาว่าเป็นหยังครับผมนี่ลำไย ครับเนาะมาทางนี้ก็จะ โอเคอยู่ครับผม ใช้ธรรมดาเด้อครับเด้อนี่ โอเคอยู่ครับผม ใช้ธรรมดาเด้อครับเด้อนี่ฟ้าเปิดนะครับเนาะฟ้าเปิดก็คือเห็นแสงแดดนะครับเนาะเห็นแสงแดดแล้วนะครับมื้อนี้หลังจากฝนตกมาเป็น เวลาโดดนะครับเนาะอันนี้ก็บรรยากาศนะครับ ให้เบิ่งครับผม เยี่ยมชมเป็นกำโอเคครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับบรรยากาศนะครับ ให้เบิ่งครับผม เยี่ยมชมเป็นกำ บรรยากาศในสวนทุเรียนหลังจากฟ้าปิดมาเป็นเวลา1 อาทิตย์บ่ได้เข้าสวนมาเลยครับผมตอนนี้เข้ามาเบิ่งสวนนะครับเนาะก็ มาได้สังเคราะห์แสงนะครับเนาะใบเพิ่นก็ จะได้สะสมอาหารครับปรุงอาหารได้นะครับเนาะในการดูแลสวนทุเรียนนะครับเนาะ มาเบิ่งกันนะครับจบไปเพียงซ้ำนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมนะครับเนาะ เมื่อนี้เห็นแสงแดดนะครับเนาะก็รู้สึกจะโอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฆ่าหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เหลือตั้งแต่ใส่ปุ๋ยดูแลครับนะ มื้อนี้ก็อยู่ในสวนทุเรียน เห็นแสงพระอาทิตย์แล้วเด้อครับ มื้อนี้ครับผม แสงพระอาทิตย์ขึ้นละ ก็ดีใจนะครับนะ ฟ้าเปิดแล้วครับ เปิดก็จะนะครับเนาะ อ่ะ อหย่างนี้นะครับเนาะ อหย่างนี้ครับผม โอ้ กล้วยสุก ก็บ่ดีปานใดนะครับเนาะ หลังจากฟ้าปิดมาโดนนะครับเนาะ ทุเรียนก็อาจจะเหลืองแน่หน่อยนึงนะครับเนาะ นี่เขตอำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อ ทุเรียนสวน บรรยากาศในสวน